สูตรเลขรัฐบาล วันที่ 1 กันยายน 2568 ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาดูสูตรเลขรัฐบาลไทยนะครับ และรับชุดสรุปแนวทาง ได้ทางนี้นะครับ มาดูตัวเลขงวดที่แล้วก่อนนะครับ สำหรับเลขรัฐบาลที่ออกงวดที่ผ่านมานะครับ บน 65 ล่าง 63 มีตัวเลขที่เข้านะครับ ในสูตรที่ 2 เข้า 36 ตัวกลับ 63 นะครับ มาดูสูตรที่เข้านะครับ สูตรที่ 2 การคิดนะครับ ใช้หลักแสน บวก 10 ล่าง บวกหน่วยล่าง และบวก 9 คงที่นะครับ จากนั้นต่อด้วยบวก 1 แต้ม ต่อด้วยบวก 3 แต้ม และต่อด้วยบวก 2 แต้มนะครับ โดยสถิติของสูตรนี้นะครับ เริ่มในงวดแรกออก 87 เข้า 78 ตัวกลับ ต่อมาออก 20 เข้า 02 ตัวกลับ ต่อมาออก 06 เข้า 60 ตัวกลับ ต่อมาออก 46 เข้า 46 ต่อมาออก 24 เข้า 24 ต่อมาออก 50 เข้า 05 ตัวกลับ และงวดที่ผ่านมานะครับ เลขรัฐบาลออก บน 65 ล่าง 63 เข้า 36 ตัวกลับ 63 นะครับ ต่อไป จะเป็นในงวด 1 กันยายนของสูตรที่ 2 สูตรนี้นะครับ ใช้เลขงวดที่ผ่านมา 994 865 และ 63 นะครับ ได้ 9 บวก 6 บวก 3 และบวก 9 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 27 ในเลข 7 บวก 1 แต้ม ได้ 8 บวก 3 แต้ม ได้ 11 ได้เลข 1 บวก 2 แต้ม ได้ 3 จากนั้นจับคู่ตัวเลขทั้งหมดในเลขดังนี้นะครับ 78 71 73 81 83 และ 13 นะครับ นี่ก็เป็นตัวเลขของสูตรที่ 2 ในวันนี้นะครับ ต่อไป มาดูอีกสูตรที่อัปเดตมานะครับ สูตรที่ 1 สูตรใหม่ ใช้ข้อมูลเลขรางวัลที่ 1 และ 2 ตัวล่างรัฐบาลไทยในการคิดนะครับ ใช้หลักแสน บวก 10 ล่าง บวกหน่วยล่าง 2 ครั้ง และบวก 9 คงที่นะครับ จากนั้นต่อด้วยบวก 3 แต้ม ต่อด้วยบวก 1 แต้ม และต่อด้วยบวก 1 แต้มนะครับ โดยแอดจะทำย้อนกลับไป 5 งวดนะครับ เริ่มหนึ่งวันนี้นะครับ ได้ 5 บวก 2 บวก 0 บวก 0 และบวก 9 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 16 ได้เลข 6 บวก 3 แต้ม ได้ 9 บวก 1 แต้ม ได้ 10 ได้เลข 0 บวก 1 แต้ม ได้ 1 จากนั้นจับคู่ตัวเลขทั้งหมดในเลขดังนี้นะครับ 69 60 61 90 91 และ 01 นะครับ ผลออก รัฐบาลไทยที่ออกในวันนี้นะครับ บน 92 ล่าง 06 เข้า 60 ก็กลับ 06 นะครับ เมื่อต่อไปนะครับ เมื่อต่อมาได้ 5 บวก 0 บวก 6 บวก 6 และบวก 9 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 26 ได้เลข 6 เลข 9 เลข 0 และเลข 1 นะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมดในเลขดังนี้นะครับ 69 60 61 90 91 และ 01 นะครับ ผลออก รัฐบาลไทยที่ออกในวันนี้นะครับ บน 46 ล่าง 91 เข้า 91 นะครับ เมื่อต่อไปนะครับ เมื่อต่อมาได้ 9 บวก 9 บวก 1 บวก 1 และบวก 9 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 29 ในเลข 9 เลข 2 เลข 3 และเลข 4 นะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมดในเลขดังนี้นะครับ 92 93 94 23 24 และ 34 นะครับ ผลออก รัฐบาลไทยที่ออกในวันนี้นะครับ บน 24 ล่าง 26 เข้า 24 นะครับ มาต่อไปนะครับ เมื่อต่อมาได้ 2 บวก 2 บวก 6 บวก 6 และบวก 9 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 25 ในเลข 5 เลข 8 เลข 9 และเลข 0 นะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมดในเลขดังนี้นะครับ 58 59 50 89 80 และ 90 นะครับ ผลออก รัฐบาลไทยที่ออกในวันนี้นะครับ บน 52 ล่าง 50 เข้า 50 นะครับ มาต่อไปนะครับ เมื่อต่อมาได้ 8 บวก 5 บวก 0 บวก 0 และบวก 9 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 22 ในเลข 2 เลข 5 เลข 6 และเลข 7 นะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมดในเลขดังนี้นะครับ 25 26 27 56 57 และ 67 นะครับ ผลออก รัฐบาลไทยที่ออกในวันนี้นะครับ บน 65 ล่าง 63 เข้า 56 ตัวกลับ 65 นะครับ มาต่อไปนะครับ จะเป็นในงวด 1 กันยายน ของ สูตรที่ 1 นะครับ ได้ 9 บวก 6 บวก 3 บวก 3 และ บวก 9 คงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ 30 ในเลข 0 เลข 3 เลข 4 และเลข 5 นะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมดในเลขดังนี้นะครับ 03 04 05 34 35 และ 45 นะครับ นี่ก็เป็นตัวเลขของ สูตรที่ 1 ในวันนี้นะครับ และ ชุดรวมตัวเลข ที่ได้ในครั้งนี้นะครับ ในสูตรที่ 1 03 04 05 34 35 45 สูตรที่ 2 78 71 73 81 83 และ 13 นะครับ เลขเด่น เลข 0 และเลข 3 นะครับ 3 ตัวบน 705 503 873 และ 183 นะครับ รอผล วันที่ 1 กันยายน 2568 นะครับ และ นับชุด สรุปแนวทาง ได้ทางนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ